สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ Robocafe ครับ
โอ้ยสวยเอาอะไรมาโชว์
โอ้โหนี่ของแปลก
ของพี่ของพี่พี่ไม่ต้องถามผมอะไรมาโชว์ของพี่
ของแปลกของแปลก
อ่ามันเป็นมันเป็น
นี่
tobikage เวอร์ชันเกาหลี
อืมแต่ตัวใหญ่มากดูสิ
ซึ่ง
อันเนี้ยอันเนี้ยพูดก่อนนะ
อืม
ไม่ใช่ของก๊อปนะ
อ่าอ่า
เพราะว่าเนี่ยมันมี มันมีบริษัท มีบริษัทถูกต้อง
ถูกต้อง Alexander Entertainment แล้วก็ตีโลโก้ปกติ
อ่า คือเหมือนซื้อลิขสิทธิ์ไปทำอ่ะ
ซื้อลิขสิทธิ์ไปทำแล้วขยายน่าจะยึด
อ่าถูกต้อง oversize
ยึดทรง Tobikage รุ่นรุ่นแรก
อ่า
แต่ว่าทำ
ให้มันตัวใหญ่
ไซส์ใหญ่ขึ้น
อ่าแล้วโทบิคาเกะตัวที่ตัวที่รวมร่างอ่ะ
แล้วมีครบสามตัว
ตัวที่รวมร่างอ่ะน่าจะไซส์เดียวกับไอตัวไอตัวที่ที่ที่เป็นที่เป็นเท่าดีเท่า
อืม
ดีเอ็กซ์
เออเออแกะเลยแกะโอ้โหพี่เอก
อ่ะ
<laughs> ผมยังคุยกันอยู่
อ่าโอเคโอเค
มันแกะอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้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 
โอ้โห
ตัวหุ่นมีน้ำหนัก
ขอขอหยิบตัวนี้ ใหญ่จริงๆเราไม่มีตัวเก่าใช่ไหม
ตัวเก่ามังกรผมไม่มีมีตัวอื่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ เทียบให้ดูดีไหม
เดี๋ยวนะ
โอ้นี้ตัวโทบิคาเกะนี่ก็มีปืนมีลูกธนู
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เราผมไม่มีมังกร
ครบเลยเดี๋ยว
อันนี้ตัว ดี เอ็กซ์
โอ้
อืม
ซึ่ง ซึ่ง tobikage อ่ะมันก็ทำออกมาเท่าตัว
ตัวเท่าเท่า
ดี เอ็กซ์นั่นแหละ
ดี เอ็กซ์ เลย
เออตัวที่ดี
อืม
เอ็กซ์ ที่แปลงร่างไม่ได้อ่ะ
อืม
อ่ะ
พี่ฟงจับหน่อยนะ
อย่างนี้
อืม
มันก็ประมาณอย่างเงี้ย ก็
อืม
อืม
ยืนได้อ่ะ
อืม
แล้วก็ อันนี้
เป็นปืนติด
ปืน ติดหัวไหล่
ติดตรงนี้ป่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
ติดหัวไหล่
จะไม่ใช่บอลจอยนะ
ตรงนี้ป่ะ
อืม จะเป็นใจเสียบ
เป็นจอยเสียบ
นี
ถูกต้อง
่
นี่อันนี้ของมัน
แล้วก็เทไว้
อ่าแล้วก็ ส่วนที่จับที่จับมังกรตรงนั้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจับไว้ให้
ส่วน tobikage อันเนี้ย เขาเหมือนกับเอาตัวตัวเล็กอะใช่ป่ะพี่ที่มันแปลงร่างมาใส่ตัวเนี้ย
อ่า
อ่า มาขยายไซส์
ใช่เลย
อืม
ขยายไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ใส่อาวุธเข้ามาให้
โอ้มีดาบมีปืนหน้าไม้
ดาบปืนแล้วก็มีธนู
ไอ้ปืน
อ่าอย่างนี้ซึ่งเหมือนเหมือนเหมือนเป๊ะ
นู่นนู่นอันนี้ฮะอันนี้
อ่าซึ่งเหมือนเป๊ะ
อ่า อืม
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่อีก
อันนี้
โอ้โหแล้วปืนนี้เขายิงได้ด้วยนะ
หรือว่าจริงๆแล้วมันทำมาเพื่อให้เล่นกับไอ้ตัว Tobikage ที่เขาทำตัวไซส์ใหญ่อะ
ไม่ไม่พี่มันมันซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วมันก็ไป
ตัวนี้แหละครับ มันมาในกล่องเดียวกัน
oversize แค่นั้นเอง
อืมมันเป็นกล่องเดียวกัน
ผมว่านะ นี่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 ถือตรงนี้ถือตรงนี้ถือตรงนี้อืม
อ่า
อย่างนี้คือปืนแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นปืนไม่ได้หรอกมันก็จะต้องถือดาบดาบก็ถืองี้นี่ดาบก็จะถืองี้
อืม อืม
นี่ร้านนี้ก็เป็นฝักฝักดาบแต่จริงๆแล้วมันต้องเป็นปืนได้นะอ่านี่เป็นหน้าไม้นี่คือ
มันปืนได้
Tobikage
อืม
อ๋อแล้วนี่
นี่อันนี้พิเศษ
อันนี้ดาบของเขา
งานแท้ไม่มี
โอ้โห
เนี่ยแพงแพงตรงนี้แหละพี่
หายากนะ
แพงตรงนี้แหละเนี่ย
ของแท้ไม่มีนะ
อ่า
เฮ้ยโอ้โหคิดได้นะคิดได้นะ
นี่โอ้โห รวมเข้าไปได้ข้างในใช่ไหม
อันนี้รวมได้
อ๋อลองไหมลองไหม
ลองเลยไหมล่ะ เอาลองมามา
โอ้โห
เพราะว่าจริงๆอะไอเด็กที่ร้านที่
เดี๋ยวจะรวมร่างให้ดูดูมันจะเหมือนของเก่าว่ะ
โทรมา มันถามผมว่าว่าไอ้กล่องเงินแบบมีกี่ซองก็คือก็คือง่ายๆเหมือนเหมือนทางไอ้ไอ้เด็กอะตอนนี้ที่อยู่ในมันเคยเอาบัตร
โอ้พี่ต้องเอานี้ออกมาก่อน ไอ้นี่
มาใช่ไหม
อ่า
มันเข้าไปรวมยังไง
อ่ะอย่างนี้
ก็บอก
อ่ะ
เขาเรียกอะไรผมว่าแบบเขาจองมาต้องเอามาลงหน้าร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพับนี่ก่อนดีกว่า
เออพับพับ
ตอนนั้นเขาก็เลยต้องรอรอหน้าร้านตอบผมว่าเขาถึงจะเอามาลง
อันเนี้ย มันต้องพับอย่างนี้ นี่แล้วก็เอาขาพับขึ้นอย่างนี้
ได้ได้ครับ
มันเหมือนงอได้ไม่เต็มป่ะ
ไม่ได้แค่นี้แหละครับ
อืม
นี่
ให้มันประกบเข้าไปมันจะเฉียงเฉียงลุ้น
อ๋อ ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้น
ลุ้นอะไร
ดีแล้วที่ทำกล่องเยอะ
<laughs> ใส่เข้าไปตรงไหนเนี่ย
ตรง
ต้องอย่างนี้ป่ะไอ้นี่ร่างมังกรไม่ใช่หรอ
ใช่ ใช่แต่พี่ต้องเอาตรงนี้เลื่อนขึ้นไป
อ๋อตอนเป็นร่างมังกรใช่ไหม
พี่ต้องเลื่อนขึ้นไป
เดี๋ยวนะแป๊บนะ
อ๋อนี่คือตอนเป็นมังกร
อ่า ก็พี่พงษ์ถามอยู่ นี่นี่ว่าใส่ตรงไหนไง พี่พงษ์ลืมมา
จำไม่ได้แล้ว
นี่
นี่
เสร็จปุ๊บอันนี้พับเข้าไป นี่ อันนี้หางมัน
อืม
เป็นมังกรฝรั่งด้วยนะ
อืม
มันเป็นมังกรน้ำ
อืม
ลิวายาซัน
อืม
นี่ แล้วก็จับยัดเข้าไป
จัดให้เห็นจัดให้เห็นจัดได้จริงๆ
นี่
ไม่ไม่ขามัน
ขามต้องอย่างนี้พี่แล้วก็เอาเล็บมันออก นี่เล็บต้องออกอย่างนี้ อืม อืม
โหรายละเอียดมันได้
นี่แล้วก็ใส่เข้ามา
สุดแล้วมั้งอ่า
อ่า นี่
เออ
นี่
อือหือ
ขานี้มันน่าจะดึกเอ้ย
ไม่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 พี่ขามหดลง
อ๋อแค่นี้เหรอ
ใช่ขามหดลง มันจะเป็นลิวายาซัน นี่
แค่นี้
ใช่
โอ้โห
นี่มันโคตรเท่เลยว่ะ
เท่เนาะ
มังกรมันมีหนวดด้วยนะ
ตัวใหญ่อะใหญ่กว่านี้เยอะเลยอะใหญ่กว่านี้เยอะมากอะ
ใหญ่สะใจดูดิ ดูดิ บังเอิญถ้าเราหยิบตัวนี้มารีวิวมันจะได้เทียบเลยนะแต่ เนี่ย
แต่ไม่มีผมไม่มี
ไซส์ไซส์ประมาณนี้แหละ
เท่
ต่างกันเยอะมาก
เท่
ผมว่าไม่ได้ขายแล้วล่ะผมว่า
ขายเหอะ
<laughs> อ่ะขาย
กูจะได้มีงบไป
อะไรนะ โหพี่ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว <laughs> พี่ซื้อแค่นี้พี่ไม่เดือดร้อนหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะพาเราไปเที่ยวเมืองกาญ
<laughs> อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆมันมีครบ
เท่เท่
อินเสิร์ตให้ดูอีกสองตัว
สามตัวเลยถูกไหมเดี๋ยว insert ให้ดูสองตัวว่าเป็นยังไง
อ่าอีกสองตัวว่าอีกสองตัวเป็นไงแต่ชอบตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้มาแปลง
อ่า ชอบตัวนี้เออตัวนี้มันเท่สุดอยู่แล้วใน
เพราะว่ามันเห็นหน้าอกไง
อืม
ไอ้อีกสองตัวมันแปลงแล้วมันไม่เห็นหน้าอก
นี้ใครแฟน Tobikage เนี่ย ซีรีส์เก่าซีรีส์โชโกคินซีรีส์นี้
มี มันล่วงมันล่วง ไม่อันนี้ก็อันนี้ไม่อันนี้ก็อันนี้
ครบครบ แล้วล่าสุดค่ายไหนจะทำวะสวย
อ่า
โอ้โหแรงนะ
สกายสตูดิโอ
ใช่ไหม เออ
สกายทำโทบิคาเกะออกมา
ที่มันออกไอตัวโทบิคาเกะออกมาก่อน
สกายหรือ
ไม่รู้ค่ายไหนอ่ะคุ้นคุณ
สกายหรือไฟโปรจำไม่ได้หรือโพสพัทหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่ใช่โพสไม่ใช่โพส
งั้นสกายสตูดิโอแหละ
เฮ้ย
โอ
อ๋อ้ อ่าที่มันจะทำออกมาเป็นตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใหญ่สะใจดีว่ะอย่างนี้
ได้แล้ว
นะ
ใช่เลย
โอเคประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปแล้วให้ดูอินเสิร์ตหลังจากจบคลิปเราดีไหม
เกิด ได้ อ่ะได้
อ่าไงก็
อีกสองตัว
อ่ายังไง
มีครบนะสนใจมาที่ร้านได้
ไปดูให้จบอ่าไงนะ
เผื่อใครแบบอยากได้
ชอบชอบแฟนแฟนพันธุ์แท้
ชอบเวอร์ชันแปลก
อ่าอยากอยากได้แบบเวอร์ชันวินเทจอะไรเงี้ย
เวอร์ชั่นแปลกๆ เต็มไม้เต็มมือเนี่ย
อ่าตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไต้หวันนะตัวนี้มีสังกัดนะเพียงแต่ทำเกาหลี
ใช่
อ่าบอกไว้เลยไม่ไม่ไม่ใช่ปลอมนะ
ๆเกาหลี oversize
ครบครบเลยนะเนี่ย
อืมอันนี้
เล่นในนี้ก็ครบ
อันนี้อันนี้แถมให้ของแท้ไม่มีอ่าโอเค
โอเค
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ก็
subscribe ไว้ด้วยแล้วกัน
ที่ช่อง
Robocafe ครับ
ครับสวัสดีครับอย่าลืมตามชมคลิปหลังหลังคลิปนี้นะ
สวัสดีครับ
อ่า